รถคันนี้ชนมาชนเสร็จแล้วปล่อยยึด
เออ
ปล่อยยึดเสร็จแล้ว
เออ
บิ๊กสระแก้วประมูลรถชนออกมาขาย
เออ อากูว่าจบคลิปเถอะ เปิดมาอย่างงี้ใครให้ดูมึงต่อ โอ้โห
คันนี้
มีอะไรดีบ้างเนี่ย
รถชนมา
เออ
นี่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  ชลบุรี
ถามคำเดียวถามคำเดียว
โอเคครับพี่
หมดมุกแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดมุกแล้ว
ก็ถูกไหมรถชน
เออ
ประมูลออกมา
เออ
บิ๊กสระแก้วประมูลออกมาขาย
เออ
แหมไม่มีผิดเลยผมพูดถูกหมดเลย
คือมึงขี้เกียจคิดแล้วไง ที่เพจตัวเองนะโอ้โหคิดดีจังคนดูเยอะของกูเนี่ยไม่ค่อยมีคนจะดูแล้วเนี่ย ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ให้คลิปผมด้วย
อ่าเอามา X Series เข้าใหม่ครับตัวนี้มีเยอะ อ่า เอฟ ซี ชลบุรีก็มาซื้อกลับไปหน่อยเด้อ
เออนะ นี่เพจเดิมทุกอย่างเดิมพลาสติกยังไม่หลุดเลย เอฟ ซี ชลบุรีมาซื้อรถจังหวัดตัวเองกลับไปหน่อย
อ่า
นะ
แต่เยอะนะลูกค้าชลบุรีมาเยอะเลยนะ
เยอะ
เออ เอฟ ซี
ก็เราของดีอะโธ่
เออ
ก็ไม่ค่อยอยากจะคุย นะเอามาทั่วประเทศแหละ
เออ ชลบุรีระยองมาที่นี่แหละครับ
ไม่รู้มีอะไรดีที่นี่อยากรู้มามานะมานะใครยังไม่เคยมา
อยากรู้ว่าของดีจังหวัดสระแก้ว
เออ
ของดีจังหวัดสระแก้วนี่ต้องขึ้นที่เที่ยวให้แล้วนะเป็นบิ๊กสระแก้ว
เออ จุดแลนด์มาร์คจุดแลนด์มาร์ค
ตรงข้ามบิ๊กซีจุกจุกแลนด์มาร์ค
ไม่ห้าหมื่นโลเดี๋ยวผมจะไปสร้างอนุสาวรีย์บิ๊กสระแก้วแล้ว
อ๋อ
ใครมาต้องเช็คอินที่นี่
อ๋อเกินไป
นะดูเบาะ สันคมกิ๊บไม่มีล้มไม่มียุ่ยไม่มีเคาะไม่มีอะไรเลย ไม่มีรอย
รู้สึกว่ารู้สึกว่าเราจะยี่สิบคันแล้วนะ X Series พี่เนี่ย
เยอะเยอะมาก คือกูไม่แน่ใจแล้วว่าขายดีหรือว่าไม่ขายไม่ออกตอนเนี้ย นะ
แต่ขายไม่ออกก็ซื้อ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 
เออ บนโชว์รูมตอนนี้ประมาณสองแถวแล้ว X Series เนี่ย
เออ
อ่ะมีแถมน้ำมาด้วย ขวดทรงนี้มึงรู้ไหมน้ำอะไร
น้ำอะไร
อ่ะมึงเนี่ยขวดทรงเนี้ยมึงว่าน้ำอะไร
ท่อมไหม
โอ้ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องสืบอะ ขวดแบบนี้
เออ
ฝาสีชมพู
เออรถน้ำสีนี่ใช่เลยเนี่ย
ลูกน้องกูแน่นอน แต่แต่ว่าผมเคยตรวจฉี่แล้ว
อ่า
ผมคิดว่าลูกน้องผมต้องมีสักคนสรุปไม่มีนะฮะ
อ่า อ่า
ปลอดภัยไร้สาร
รอบนี้เดี๋ยวอัดคลิปเดี๋ยวสุ่มสุ่มตรวจเดี๋ยวไหน
เออ เดี๋ยววันไหนผมอัดคลิปสุ่มตรวจเลยไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้จริงๆเรื่องอย่างนี้เห็น
เออเสียภาพลักษณ์องค์กรนะ
เห็นว่าเป็นเรื่องตลกแต่จริงๆผมซีเรียสนะอ้าว
อ่า
เนี่ยภายใน โหกินใหม่ยังอยู่อ่ะ สุดยอด
พอพอเวลาขับรถขับอะไรของลูกค้าไปเนี่ยยิ่งรถลูกค้าจะส่งแล้วลูกค้าไปเจออะไรในรถนี่ก็รู้สึกไม่ไม่ดีเนาะ
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เลยผมค่อนข้างซีเรียส strict มาก
อ่า อ่า อาจจะดูเหมือนหน้าเราผมอาจจะดูเหมือนตลกตลกเฮฮานะครับแต่เรื่องงานนี่จริงจังอย่างมากเลยนะครับพี่น้อง
เออ ใช่ ถ้าถ้าไม่จริงจังจะขายดีไหมอ่าลูกค้าจะมาหาจริงเปล่า
ใช่ อ่า
นะอ่าเอาโอเค
อ่าตัวนี้ฟรีดาวผ่อนเก้าพัน
อ่า
ตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีส่งรถอ่าทำสัญญาถึงที่แล้วก็ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านแล้วก็ฝากแจ้งเตือนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี หน่อย
อ่า
นะช่วงนี้
อ่า
นะอะไรนะพี่มิตรเขาเยอะมาก
พี่มิตรเยอะมาก
นะระวังด้วย
อ่า
นะ
ไม่ว่าจะซื้อขายเธอปิดบัญชีจำนำรีไฟแนนซ์นึกถึงบิ๊กสระแก้วนะครับบิ๊กสระแก้วครับรถแท้คนแท้ครับสวัสดีครับ